น้ำเนื้อไป
เอาครับ มาแล้วครับมารีฟิชชิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเอ็มมารีฟิชชิ่งนะครับ
สวัสดี นะเอฟครับ
วัน นี้จะมาลงตะคัดอีกแล้ว
นักเขตครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมนี่ครับบ่อเดิมครับ
บ่อเดิมนะครับ
อุปกรณ์ครบมีตะคัด9 เซนและห่วงยางนะครับผมไปขี่ห่วงยางเล่นน้ำกันดีกว่าครับ
ครับอากาศร้อนๆงี้เราเล่นน้ำกันดีกว่าครับ
ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับ
ร้อนดีไหมครับวันนี้
วันนี้แดดร้อนมากครับจะไหวเปล่าไม่รู้นะครับ ปลาติดหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลุยปลาฟาดลงมาอีกนะครับวันนี้ คงไม่ลุยมากครับไม่ไหวเหนื่อย อากาศที่ลุยไม่ไหวหรอกตาย หาปลานิลทอด กับข้าวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไล่อย่าไล่จากนี้ขึ้นไปเก็บไปตรงนู้นเลย ทางนู้นน่าปล่อยไว้ก่อน
เราจะไล่ต่อไปทางไหน
ไปเอาลูกเลย
ลงไปข้างล่างเหรอ อ่ะงั้นเอ็มก็ต้อง
เดี๋ยว
เก็บตั้งแต่หัวนี่
จะไล่กันตะเข็บมันนี่ไง
เอออ่ะ
มันปะโดนแล้วนะหรือว่าปลาติด
ฮะ โดนตะคัดโดน
แล้วก็
ทำไม ท้ายไอ้
ไล่ส่วนขึ้นมา
มันไม่ค่อยจมวะ
ผมดึงขึ้นมาเมื่อกี้นี่ไง
เหรอ
ดูตะเข็บได้ก่อนได้กี่ตัวแล้วตะเข็บ ต้องให้ตรงๆก่อนครับกด นะครับมาแล้วครับโอ้มีปลาครับมีปลา
โอ้ได้แล้วครับ
น่า ได้หนึ่งตัวแล้วครับผม
ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ
ครับผมนี่นะครับหนึ่งตัวพอได้พอมีไซส์นะครับหนึ่งตัว หนึ่งตัว นี่ครับมาลุ้นกันต่อครับ
นักเขตได้กี่ตัวแล้วครับ
นักเขตได้กี่ตัวครับ
เขต
นักเขตได้กี่ตัวแล้ว ตัวเดียวตัวเดียวโอ้โห เริ่มต้นสวยครับตัวเดียว
ลุยกันต่อไปครับ
ลุยกันต่อครับยาว
ลุยครับลุย แรงไปไหนหมด นักเขต
เขตเป็นไงบ้างเขต
นักเขตแรงไปไหนหมดเมื่อคืนทำอะไรมา ฮะ
หมดแรงหมดแรง
นักเขตนี่ไว้ใจไม่ได้เลย รู้ว่าจะมาไล่ตะคัด ตอนกลางคืนจะทำงานหนักสิครับ
คือไม่หลับไม่นอน
ครับ เก็บแรงไว้นะครับ
รู้สึกจะรอหน้าแรงมาตกบ่อเนี่ยได้ช่อน
บอลเนี่ยนะ ต้องเอาเรือดิ
เออใช้เรือเพราะว่าที่เรือมันคงไม่กิน
ไม่ เราเอาเรือแล้วเราเข้าไปเฉาะข้างในก็ได้
เออ
เนี่ยมีพายนะครับ
มีพลายมีพลาย
ทำเป็นเล่นไปนะครับ เป้าหมาย20ตัวนะครับอาจจะเลย
20ตัว
5-6 ตัวเลยเมื่อคืนเลยซ้อมเมียมันสักทีเลยชิบหาย
ผมก็จะไปซ้อม
เฮ้ย
ประเทศนี้
นึกว่าไม่ลงแล้วตะคัด
จะหาปลามาลงตะคัดยังไปกดเมียอีก
ตัดกำลังกันเลย
เออ ครับต้องใช้ไม้ช่วยนะครับไม้ไล่ปลา น่า ปลามันก็จะแอบอยู่ในกอพงไงครับ ประเทศเบาไปทีเดียวแล้วอาทิตย์เนี้ย เบาไปเยอะ
นั่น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 โอ้โหมีตัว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 นั่น เนี่ย
ตัวสวยครับ
ตัวสวยอีกแล้วตัวดีตัวดีได้อีกหนึ่งครับได้อีกหนึ่ง
ตัวเมียเหรอสวย
ตัวเมีย ไม่รู้เมียไปก่อน แต่เป็นตัวเมียแต่เมียอ้วนๆมาอีกหนึ่ง
ตัวเมียมันจะเป็นไงท้องป่องๆเหรอ
ปองปองปอง
ๆสองแต้ม
ปองปองอ้วน อวบ5ตัวแล้วจะบอกว่าพอแค่5ตัวนะ
มีนะครับ สวยไหมครับ
มีอีกแล้วมีอีกแล้วตัวที่5
ตัวที่5นะครับ
นั่นนั่นนั่น
เอ้า
เอานะ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวนะครับ
เป็นตัวที่5ครับ
สปัดเลย
คงจะดีกับงวดที่แล้วอ่ะนี่ไม่ได้
น่าจะดีกว่างวดที่แล้วครับท่านผู้ชม
ดีกว่าอยู่แล้ว
และไป
เพราะมัน5ตัวไปแล้วงวดที่แล้ว6ตัว
6ตัว
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเราได้มา5แล้วนะครับ
คืนแรกจะจบแล้วได้มา5แล้วครับ ได้มา5ตัว ถ้าไม่8ตัวผมไม่ได้
แสดงว่าปลาใหญ่มันน้อยลง
มีอีกไหม มีอีกบอ น่าจะมีนะ มีปะบอ
มี
มีครับมีอีกหนึ่งตัว
แดงปัดเลย
แดงๆครับแดง
เฮ้ยพอกดแล้วมันดาวขึ้นอ่ะ
ๆนี่แฟดเบา
เออ
และอีกหนึ่งตัว
แดงปัดเลยครับ
หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว มีแล้วครับมีแล้วครับ
มีแล้วครับ
มาลุ้นกันครับว่าตัวใหญ่เปล่า โอ้โห
โอ้ย
อ้วนตับเลยครับผม มาอีกหนึ่งครับผม โอ้โหไซส์กำลังทอดเลยครับ วันนี้จะจัดเมนู ปลานิลราดพริกนะครับตอนเย็น
โอ้โห แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วครับ
เดี๋ยวได้ชมแน่ครับผม ท้ายคลิป จัดปลานิลราดพริกซะเลยครับวันนี้ อ้วนๆครับผม แต่ว่าทำเองไม่ทำเองนะครับให้แม่บ้านทำ เหนื่อย ไม่มีแรงทำแล้ว ได้ไปหนึ่งตัวเป็นไงโอเคเหนื่อยไหมวันนี้
เป็นไงครับตะเคน
เหนื่อยครับ
เขตทำ
นาน
คืนทำงานหนักไว้เหรอครับ
งานหนัก
ทำโอไปกี่หนครับ
มี
มีแล้วเหรอ
แล้วมี
โอ้โหรวย
มีแล้ว
ออกแล้ววันนี้
มีแล้วครับ
แบ่งแป๊บ
โอ้ตัวใหญ่ครับผม
ว้าวโอ้โหสุดยอด
สุดยอดครับผมเย้ วันนี้มีแต่ตัวสวยๆครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ไซส์สวยๆกันเลยครับ
สนุกจังเลยครับ
ครับผมสนุกครับ
ปลาติดก็สนุกนี่แหละครับ
ถ้าไปติดนี่
แห้วครับ
แห้ว
หงอย
หน่อยลูกที่สอง นี่นะครับผมนี่
9 เซนแล้วนะ9 เซนนะตัวใหญ่หน่อย
9 เซน ช่วงนี้งดตกปลาสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับ ไม่มีเวลา
มีแล้วครับ
มีแล้วครับมีแล้ว
โอ้โห
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
ครับ
แล้วครับอยู่ไหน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 
อย่าหลุดนะ
ไปไหนแล้ว
<laughs> อ้าวหลุดที
เมื่อกี้ยังดึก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  หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว ตีนเขี้ยเปล่าวะ
ป่า หลุดไปคนละย่างตีกับป่าคนละย่าง หลุดไปเช่นแล้ว เฮ้อ
มีติดก็ต้องมีหลุดนะครับเรื่องปกติ
ของการหาปลา มีได้แล้วมีหลุด ตัวหลุดมักจะใหญ่เสมอ โบราณท่านได้กล่าวไว้
เล็กนะครับ
ไม่มีหรอ
พื้นสองนะ
พื้นสอง พื้นสองแล้วสองตัวเหรอ
พื้นสองและสองตัวเดี๋ยวคอยดูพื้นสามนะครับยังมีอีกหนึ่งผืน
ปุ๊บปุ๊บมีเห็นไหมมี
มีไหม
มี
มี โอเค
นี่ไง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 
นี่ไง โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
ใหญ่เลยอะ
ไซส์สวยๆไซส์งามๆโอ้ดำดำ ปลานิลดำดำ น่าทอดกินมากเลยครับท่านผู้ชม
พริกน้ำปลาสักถ้วย
โอ้โหแค่นั้นแหละครับอร่อยเลยครับผม
ครับ ปลาทอดเหลืองๆพริกน้ำปลา
โอ้โห
สักถ้วยหนึ่งพอแล้วครับ
ข้าวร้อนๆสุดยอด
กับข้าวมื้อเย็น เศรษฐกิจนี้ก็ต้องหาปลากินนี้นะครับ
ใช่ครับ
ถึงจะรอด
โควิดระบาด ประหยัดได้อีกมื้อสองมื้อ เออยังมีอีก3ตัว
นานยังวะ
ไปไหนล่ะ
โอเค
ออกไปแล้ว
เครื่องทำงานแล้ว
นะครับลูกที่3ครับมาแล้วหนึ่งครับ
ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับลูกที่ 3ครับ
มาแล้วครับตัวหนึ่งครับ
มาตัวที่สองดิ
ค่อยๆนะครับผมค่อยๆตัวที่2ของลูกที่3ครับค่อยๆนะครับผม
ตัวที่สอง 8 เซนนะครับ
9เซนครับผม
อันนี้9 เซนเหรอ
9เซนครับนี่ไงครับโอ้โห
โอ้โหตัวสวย ใหญ่โต
ใหญ่โตครับใหญ่โตโอ้โห
นี่ไม่ใช่ไผ่ตัวนี้เหรอ
เนี่ยครับใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่นะครับผมโอ้โห
ใหญ่กว่าฝ่ามือครับ
นี่นะครับฝ่ามือ ได้ครับ ฉีกอย่างเดียวครับ
ฉีกครับโอ้โห
ฉีกแบบไม่เสียดายนะครับผม
หมดกัน ตะคัดหมดกันครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมี FC ส่งมาให้ครับขอบคุณครับไม่รู้ว่าใครนะครับขอบคุณไว้ก่อนครับคือมี FC ใจดีส่งครับให้สักหนึ่งผืนนะครับ9เซนนะครับ50ตานะครับ
เดี๋ยวเขาส่งมองมาให้
ส่งมองมาให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ FC เผื่อมี FC ใจดีนะครับ ส่งมองมาให้นะครับ
เขาเรียกแหลมมอง
มันแล้วแต่พวกมองมาสักเหลา
บ้านเราตะคัด
บางคนที่ก็เรียกด่าง
บ้านเขาเรียกด่างเรียกหมอ ไอ้ไทยเมื่อกี้อะไรวะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
อยู่เปล่า
นี่
อยู่เปล่า
โย
โอเค หมดพอดีใช่
หมดพอดี นี่อีกหนึ่งตัว
ตัวสุดท้ายครับหมดพอดี3 ผืน
3ผืน
ได้มา10 ตัวครับ3 ผืน
อีกแต้มครับผม10ตัว ก็พออยู่ได้ครับ นี่ครับผม รอบแรก ไปชมกันต่อครับ
เดี๋ยวลงต่อนะครับรอบสอง
คนไล่ก็จะไม่ไหวคนลงก็จะไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ
ก็คนไล่ก็ไม่ไหวคนลงก็ไม่ไหว
คนไล่ไปไหนแล้วตะเค็ด ไปเป็นลมอยู่ไหนแล้วตะเค็ด
ตีน้ำแล้ว
ออกมาแล้ว นึกว่าไปเป็นลมที่ไหน ครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรก
ไปกี่ตัว
3 ผืนได้ไป10 ตัว นี่ก็จะลงครั้งที่สอง จะได้สัก10 ตัวไหมครับ หายากขึ้นทุกวันนะครับปลาตอนนี้ คนหากันเยอะ เราก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับอาทิตย์หนึ่งจะว่างสักครั้งหนึ่ง
ช่วงนี้ทำไมไม่ตกปลาล่ะครับช่วงนี้
อ๋อปลามันไม่ค่อยกินนะครับ ปลาเหมือนมันจะวางไข่นะครับ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
เดี๋ยวจะหาติดตามผลงาน ปลาช่อนปลาชะโดไซส์ใหญ่ๆครับ สักพักหนึ่งให้มันแรงๆนิดนึง โอ้โหแรงยังดีครับ
แต่มือลงรถหมดแรงแล้วครับ
โอ้โห นักเขตดูนักเขตนะครับยังฟิต <laughs> กลับบ้านไปเดินไม่ไหว
น้ำว่ะ น้ำก่อน น้ำก็หมด เหลือ2 ขวดท้ายเอาไปว่าที่นี่กินไปกินอีก
ได้เล่นน้ำด้วยได้ออกกำลังกายด้วยได้ปลาด้วยโอ้โห3อย่างเลยครับ
ได้เหนื่อยด้วย ได้รอ
ได้คลิปให้ ท่านผู้ชมได้ดูด้วยครับ หลายอย่างเลยครับ โอ้ยกไม้ไม่ไหว มีไหมครับ เหมือนจะมีนะครับ
เหมือนจะมีครับ
ตัวแรกของการลงตะคัดครั้งที่สองโอ้โหตัวเล็กนิดนึง
โอ้โห
ก็ยังดี
ใหญ่ชิบหาย ก็ยังดีนะครับที่ยังได้ตัวนะครับ ลืมแล้ว มันจะได้ตายเลยเนี่ย ลากเข้าหนี
ปลาไปไหนกันหมด
ร้อนๆขนาดนี้
สมัยก่อนลงทีหนึ่ง10-20 โล แต่สมัยนี้ลงถึง10-20 ตัว คนละเรื่องเลย
ยังไม่ติดก็มี10 ตัว ไม่ก้อน
มีแล้วครับ
ว้าบ
ครับ นักกว่า8 เซนนะเนี่ย
8 เซน
อ๋อ 8 เซนนะครับตัวเล็กนิดนึง
ปลาเล็ก นี่นะครับผมเกือบหลุดแล้วนะครับเนี่ย8 เซนจะหลุดเลยเนี่ย ปลามันไซส์เล็กไงนี่8 เซน
ยังพอดียังพอได้
พอได้แต้ม
พอได้แต้มครับ
ยังพอได้ตัว
เก็บไปเรื่อยๆ
กว่าจะได้ครบกำหนดคนตายก่อน มี
มีแล้ว โอเค
มีครับมีครับโอ้โหตัวใหญ่โอ้ปลาบู
เอาหูย
โอ้โห
มาไงเนี่ย
มาไงครับเนี่ย
ตัวใหญ่ชัดเลย
โอ้โหปลาบูครับผม สายรุ่นเกือบครึ่งโลครับ สวยงามครับสวยงาม มาไงเนี่ย
ต้มยำ ปลาบูครับวันนี้
นี่นะครับผมนี่ครับผมปลาบู มาไงเนี่ย
เอามีแล้วติดกันเลยครับ
นี่ครับผมนี
โอ้
่ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับโอ้ได้ยังดียังมีตัวครับผม หมดแล้วครับนี่ตัวครับโอเคครับ
ตัวที่สี่ครับตัวที่สาม
สี่
สี่นะ
แล้ว
ไม่พายเลยเนี่ย
ไผ่ไม่ไผ่อะไร
ฮะ ก่อนแล้ว โอเคโอ้โหดีครับ สวยงาม
หมดแรง หมดแรงแล้วครับนี่นะครับเดี๋ยวนี้ครับ
เฮ้ยตะเข็บหนีไปไหนแล้ว
ตะเข็บหนีไปไหนแล้วไม่รู้ครับ
ตะเข็บหนีแล้ว ซุกดงเลย
เฮ้ยมีตัวมีตัว
มีตัวแล้ว
มีตัวมีตัว ตะเข็บมีเขาโดนเขาแล้ว มีตัวครับมีตัวครับ
แต่แดนเป็นยังไงล่ะครับ
แต่ อีกหนึ่งตัวครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไม่มีแล้วครับ นี่นะครับ
เออ ครับตะเข็บหนีแล้วครับ
ตะเข็บหนีเข้าร่มนะครับ
จะเป็นลมครับ
มันจะเป็นลมนะครับลงนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับวิธีนี้
ครับ ปลาอะไรอ่ะ
ยักแล้ว
ปลาจริงเปล่า พายตัวเงินตัวทองเปล่า กลัวตะเข็บกลัวตีน้ำเนี่ย เมื่อกี้พายเยอะนะแถวเนี้ย ไม่ติดเหรอ พายช่อนเนี่ย
มีตัวไหม
มีไหม น่าจะเป็นพายช่อนดิ
ไม่มี ผมก็มีตัว
ตะเข็บปลดไปแล้วมีป่ะ อ๋อตัวเดียว
มุมนั่นแหละ
ข้างหน้าตะเข็บมีตวงแล้วนะพายเยอะนะ
ไปอะไรไม่รู้ช่อนเปล่านะ
ฮะ มีไหม
มี
โอเค
ภายหน้าด้วย
ข้างหน้าก็มีพายอีกนะ
นี่นะครับผมนี่ ครับ
ข้างหน้าก็จะมีพาย
โอ้นี่ไงไฟนี่ไง
เฮ้ย
โอ้ย
พายเยอะ ไอช่อนหรือเปล่า
เอาละมึง เอาละมึง ติดแน่ โอ้นั่นก็มีไฟด้วยเนี่ย
โอ้
โอ้ย
พายอะไรเยอะงั้นนะ
โอ้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับพี่น้อง
อะไรใหญ่
พายใหญ่
โอ้ยมีตัวมีตัว
มีตัว
ตัวเห็นเปล่า
โอ้ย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 
บอกแล้วพายเยอะ
ตัวใหญ่ครับ
ดึกดึกหนักหนัก
ตัวใหญ่ครับ
หนักหนัก หนัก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 
โอ้โห
โอ้โห
สองตัว ตัวเดียว
โอ้ข้างหน้ามีไฟครับ
อ๋อตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โหไซส์ดีตัวดีเลยครับตัวดีทีเดียว นี้เขาเรียกว่าโตดี
ไฟนี่ใหญ่น่าดูเลย
ปลาโตดีคือว่าปลาไม่เน่าไม่เสียนะครับ มาอีกหนึ่งครับ นี่
มันเข้าบ่อทรายนี่ว่ามันเข้าสู่กองทรายนั่นเป็น
มันชอบสู้สายป่าพวกนี้น่าจะชอบนี่ ยิ่งร้อนยิ่งดีแต่คนมันแย่เอา คนอาจจะอ๋อมีอีกโอ้โหนี่
โอ้โห
มีอีกมีอีก
รวยครับรวย
มีอีก นี่มีอีกตัวนึง
ตีเด็ก
ไม่มีโอ้ไม่วะ
ติดอีก มีไหม
ไม่มี
เนี่ย
นี่ครับโอ้โหสองตัวเบิ้ลเบิ้ลเลยนะครับเมื่อกี้นี้ครับ
โอ้ดูไพ่ครับ
สวยงามตัวสวยตัวดีตัวดี
ดูไพ่ครับ
โอ้ ค่อยหายเหนื่อยนิดนึงครับ
ไพ่ครับโอ้โห
ทีนี้ก็พอหายเหนื่อยครับ พอมีแห้ง พอมีแห้ง
ไพ่ใหญ่ด้วยนี่
โอ้ยไฟดูไว้สวยตัวที่ใหญ่ด้วย
ตะเข็บดำลงไปปนเลย
เออ อุ้ยเอ้ยโดนไม่ใช่โดนเลย
อีกแล้ว
โดนว่าปลา มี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 
<laughs>
มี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 
ตกลงขาหรือปลา
มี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 
อ๋อมี
มีมีมีอีกแล้วครับผม
อ๋อมีตัว
โอ้โหสายสวยอีกแล้วตัวดีอีกแล้ว
ตรงหน้านี้มีไพ่ ตัวนี้
แดงแดงครับผมปลาแดงแรง ไปกันต่อ
มันจะหมานช่วงจะ หมดนี่แหละ
จะหมานจะนี่เองอ๋อนี่มีอีกตัวหนึ่งครับ
โอ้โหหมานจริงๆนะครับ
โอ้โหหมานจริงๆแล้วปลาตรงนี้3-4ตัวติดๆนะฮะ นี่นะฮะ
ไฟมันอยู่ตรงนี้ น่าจะตัวนั้นละ
แค่นี้ก็ยังพอไหวเหนื่อย มีเปล่า
ดูอีกที
หมานไว้หมาน
3-4ตัวติดๆเลย
ว่าแล้วพายเป็นเยอะ
เรากำลังออก
หมด
ยังไม่หมด
ครับติดตามผลงาน ครั้งสุดท้าย เป็นไงครับ
เย่
ไม่ติดเลย
ติดแต่เหนื่อยหมด
ติดตัวไหม ถึง 10ป่ะ
ได้สิ ปล่อยไปไล่ตัวเหมือนกัน
ได้10 ฮะ
ปล่อยไปไล่ตัวเหมือนกัน
ทำไมอะรุด
ไข่
อ๋อมันไข่เหรอโอ้โห
บ้า
ใจบุญด้วยนะครับ
เอาเราไม่จำเป็นต้องเอาหมดทุกตัว
ครับโอ้โหนายเอ็มเป็นตัวอย่างที่ดีของนักหาปลาแล้ว เอานะครับมาแล้วครับ
นี่นะครับแก้ตัวจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ยังพอมีผลงานจากคลิปแล้วที่6ตัวครับคลิปนี้มีผลงาน พอได้ครับปลานิล เหนื่อยร้อน
<laughs>
พูดไม่ออก
ยังพอได้กินยังพอได้กิน
พอได้ทอดครับผมเอาเป็นกับข้าวนะครับนี่พอได้ทอดแบ่งกันไปกินครับผม
ครับ
โอ้ยเหนื่อยไม่มีแรงพูดแล้วครับ ก็เป็นคนพูดดิพูดปิดเลย
ฮะ ครับ
พูดจบเลย เหนื่อยครับผม
นะ
พอได้ผลงานนิดหน่อยจากมาแก้ตัวจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็พูดจบไปเลย
ครับ
นั่งก่อน
นี่นะครับปลา สวยๆครับผลงานวันนี้ ครับอย่าลืมติดตามนะครับมารีฟิชชิ่งครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอกาสหน้าจะหาคลิปดีๆมาฝากครับ
คลิปนี้อาจจะลงแบบ เป็นช่วงๆครับมันยาวครับเลยต้องขออภัยนะครับจะตัดให้ดูเป็นช็อตๆมันจะได้ไม่ยาวเกินนะครับ ติชมได้นะครับขอบคุณครับที่ชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ